คนน้อยทำงานอีกแล้ว คนน้อยทำงานอีกแล้วเด้อนี่ อัดคลิปคนน้อยอีกกัน นี่ คนน้อยทำงานอีกแล้ว คนขยัน
คนไปกันนะเนี่ย
บ่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มพอดีก่อนดีว่า
ถึงจักโมงได้โทรหากันบ่
อันไหน
อันที่ไปเมื่อคืนนี่
บ่ บ่โทร
อ๋อ
เขาไปถึงก็คือเขาไปถึง
เตีย
3 ชั่วโมงแล้วมั้ง
2 โมง 3 โมงนะ ไปช้าได้กัน
ค่อยขับไปเอา ประมาณ 3 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงได้มั้ง
นี่ได้คันของ
ฉันว่า 4 ชั่วโมงมากกว่า เพราะจากนี้ไปศรีเทพก็ตีซะ 2 ชั่วโมงมัน 120 โลเนาะ
มันโดน มันโดนเลยให้ บ้านเฮาไปกว่าอีถึง กว่าอีออกจากเพชรบูรณ์ได้
เออ
แล้วบ้านเฮาไปถึง
จังหวัดเพชรบูรณ์นี่มันกินยาว
มันยาว
โอ้
ทางไปฮอดศรีเทพไปขั้นพอยาวจังละ
เตี้ย เออ
ระดาจ้า
ฮู้เนาะ บ่ไห้บ่ฮ้อง คนอีหยังฮู้ก็ดอก
คนคนนี้ บุคคลคนนี้
เลี้ยงง่าย
แล้วก็ไม่ยิ้มด้วย เสียยิ้ม
คนสวย คนสวยจ๋า หนูทำไมไม่ยิ้มล่ะลูก ฮะ ยิ้มหน่อยสิคะ เมื่อวานก็นั่งเบิ่งเขากินข้าวแหม เนี่ย คนน้อยนะ ทำงานไม่หยุดไม่หย่อน เอาอีกแล้วเห็นบ่ เราอายุเท่าไหร่
60 เท่าไหร่แล้วยายแพ้ว 60
63 ปี
โอ้ 63 บ่เจ็บบ่ไข้เนาะ เก่งแบบบ่มีโรคมีภัย เออ เราก็เฮ็ดของเรา
เจ็บไม่ได้ ไข้ไม่มี
ห้ามตายเนาะ
ห้ามเจ็บ ห้ามป่วย
ห้ามเจ็บ ห้ามป่วย ห้ามตาย
อันชุดสอดแจ้งเนี่ย 4 คืน 5 คืนก็ช่าง เบิดคืนสอดแจ้ง เบิดคืนสอดแจ้ง อยู่ได้
โอ้ อยู่ได้ บ่เมื่อยบ่เพลีย เออ เอาแล้ว ตื่นเช้า
มาก็ไปทำงานต่อ
เห็นบ่ ตื่นเช้ามาก็เฮ็ด เออ
ตื่นเช้าไปทำงานได้ เออ ไปเฮ็ดหยังไปเบิด
เนี่ย
เออ โอ้ ปลูกทุ่งปลูกยา ไปเบิด เก็บยา บ่ใช่อยู่นี่เบิดงานยาเด่นนะ
โอ้ เออ ไอ้โรงยาสูบแม่นบ่
ยา
แต่ก่อนเขาคือว่ายาสูบอยู่จังหวัดนี่
เออ อยู่นี่นะ
เออ สมัยก่อน
อย่างเงี้ย อย่าแจ้งค่อยเทเอาหนอนให้ไก่
เออ เออ
เออ
ไก่มากินหนอนจังเอ้ย แล้วก็แห้งแล้วค่อยไปเผา ถ้าบ่ให้เอาไปทิ้งเลยหรอก ค่อยเผาให้หมด
เห็นไหม ขยันไหมน่ะ อายุแก 63 ปีแล้วเด้อนะ ขยันมากๆ ฉันเฮ็ดบ่ได้ก็เฮ็ดแล้ว
เขาเอาเที่ยว ถามมึงดูจังหวัดใดบ่เห็น
เนี่ย
เออ นำรถนำเที่ยวนะ
โอ้
ขายบัตร พาเขาเที่ยว
สุดยอด มนุษย์เหล็ก
เอาก็ไปหาลุงคำได้ ลุงคำเพิ่นเป็นสมาคม เราเป็นอยู่บ่ เราเป็นอันหัวหน้าสมาคมอยู่บ่ เป็นอยู่ เออ
เป็นนายกสมาคม
เป็นนายก เราเป็นนายกสมาคมที่ว่าศพใดที่ตายเรานี่นะไปตรวจสอบ
เออ นายกสมาคม ธ.ก.ส. นะ อันฌาปนกิจนี่นะ
ฌาปนกิจต้องไปหาเรา ต้องไปหาเรา
ต้องถามขั้นตอนเป็นจังได๋จังได๋
ถามขั้นตอนที่ว่าเกี่ยวกันกับว่าตายแล้วไปเอาเงินเอาคำนี่ก็หาเราหั้นนะ ถ้าเราเข้าไปมันง่ายดี เอา นี่ก็เราก็มาตรวจ เราก็ผู้เดียวเรานี่นะ เราก็ตรวจแล้วเด้
เป็นหัวหน้าเนาะ รู้จักว่าเป็นหัวหน้าสิ
เพิ่นเป็นหัวหน้า เราก็มาตรวจสอบแล้ว
แต่ก่อนคือต้องไปแจ้ง ธ.ก.ส.
บ่ได้มาแจ้ง อันนี้บ่ได้แจ้ง เราก็เฮ็ดเรียบร้อยไปแล้ว เออ
แต่เราก็บอกว่าไปทางหลังเลย ไปแจ้งสมาคม
โอเค แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ นี่คนเตี้ยๆ 63 ปี โคตรขยันเลย
เพราะว่ามีหยัง
แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ